กล้าน้องกล้าบอกว่ารอกลับเมืองไทยก่อนงับเออพี่ตุ๊กผมกลับมาเออพี่ พี่พี่ตุ๊กผมกลับมาผมน่าจะ ไม่เด็กแล้วมั้งถ้าพี่ตุ๊กกลับมาผมน่าจะไม่เด็กแล้วมั้งผมน่าจะโตแล้วอะพี่ตุ๊กรับได้ไหมอะอ่าอันนี้เติมเองนะคะรับได้ค่ะรับได้ค่ะ พี่ตุ๊กชอบนะคะชอบเด็กๆค่ะ เอ็นดูเอ็นดู พ่อน้องบอลบอกว่าบ้านดันอ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะนึกว่าเปิดบ้านที่สองคุณสุรชัยบอกว่าอายุเยอะแต่หน้าพี่อ่ะยังแก่เอออายุเยอะแต่หน้าพี่ยังไม่แก่นะน้องหมูน้อยอ้ายเขาจีบกันน่ะ เขาจีบกันน่ะยายหลานบอกว่าคุณนกสวัสดีจ้ะอ้ายน้อง น้องหมูน้อยน้องลูกหมูจีบนะเนี่ยเขาจีบเธอแล้วอะ เห็นไหมเนี่ย ยายหลานหัวใจกอดๆนะคะทั้งหมดเลย หมูน้อยบอกว่า อ่านค่ะพี่ตุ๊กอ่านเอาเอาเอาอ่านแล้ว <laughs> อ่านแล้วเขาบอกว่า เอ่ออายุเป็นเพียงตัวเลขอืมแต่หน้าเขายังหนุ่มยังหล่อ หุ่นเขายังล่ำบึกอ่ะโอ้โหหุ่นดีมากอ่ะกล้ามเป็นมัดๆเลยค่ะเห็นแล้วน้ำลายไหลแม้โอ้ยเนาะ เอ่อคุณนกบอกว่าหัวใจกดๆนะคะคุณไก่น้อยกดสามสิบสามครับขอบคุณค่ะคุณไก่น้อยร้อยเอ็ดขอบคุณนะคะน้องหมูน้อยบอกว่าขอตัวนะคะพี่ลูกหมู เอ่อน้องหมูน้อยทนไม่ไหวแล้วค่ะ โอเคค่ะคุณไก่น้อยบอกว่าสวัสดีครับคุณไก่น้อยให้ตัวการ์ตูนมาให้ตัวการ์ตูนมาช่างบอลให้ตัวการ์ตูนมานะคะน้องกล้าบอกว่า ไม่ได้นะผม อ้ายจริงๆเหรอคะ <laughs> คุณนะคะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กไปเยี่ยมช่องนะน้องน้องกล้าสุดหล่อโตเร็วๆโตเร็วๆโตเร็วๆ เดี๋ยวเวลาพี่ตุ๊กกลับไทยก็ประมาณเอ่อ ประมาณสงกรานต์นะคะตอนสงกรานต์นะ <coughs> ก็ คงจะไปเอ่อสสนามบินเนาะไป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 ถึงสนามบินก็คงจะกลับบ้าน ถ้าใครอยากไปเจอพี่ตุ๊กหรือว่าอยากกินพี่ตุ๊กก็ไปรับที่สนามบินนะคะ <laughs> จะกินจะกินแหลก <laughs> พูดเล่นเด้อโอ้ย เอ่อคุณสุรชัยครับบ๊ายบายน้องลูกหมูครับคุณสุรชัยหัวใจกดๆนะคะคุณสุรชัยหัวใจกดๆน้องหมูน้อยบอกว่ากินคนแก่อายุมากกว่าพี่ลูกหมูใช่อายุมากกว่าหมูน้อยไงคะอืมหมูน้อยอาจจะไปเอ่อหมูน้อยจะไปกินค่ะ จะไปเป็นนิรันดร์อ้ายน้องหมูน้อยอยากเป็นนิรันดร์พะนะ ช่างช่างต๋องอ้ายช่างต๋องยังอยู่ช่างต๋องสุดหล่อ หัวเราะกากาก คุณสุรชัยหัวใจกดๆนะคะคุณเป็นหนึ่งบอกว่าดูแลสุขภาพด้วยพักผ่อนมากๆรักตัวเองให้มากดื่มน้ำอุ่นทานยาด้วยนะครับยังไม่ได้ทานยาเลยค่ะยังไม่ได้ทานยาเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปทานยานะ ขอบคุณนะคะ คุณเป็นหนึ่ง ขอบคุณนะ ยังไม่ทานยาเลยค่ะ มาไลฟ์สดก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสติกเกอร์ทุกตัว ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ตุ๊กก็ได้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะหนึ่งชั่วโมงกับสามนาที ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เอ่อ ไม่ขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามเนาะ เพราะว่ามันมันคงเอ่ยไม่หมดหรอกเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าตกหล่นตรงไหนหรือว่าชื่อใครอ่านไม่หมด เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่า เอ๊ะทำไมไม่อ่านชื่อผม เอ๊ะทำไมไม่อ่านชื่อฉัน เดี๋ยวจะบอกอย่างนั้นเนาะ แต่ว่าตุ๊กก็มัดรวมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจตุ๊กแล้วก็ไม่ลืมตุ๊กนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ รักๆ love ๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ มันหนาวมากเลยอ่ะ มือมือแข็งอ่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ ลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่างตอง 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 เอ้ยยังไปแล้ว เอา ช่างตอง เอาโอเค คุณเป็นหนึ่ง ขอบคุณค่ะ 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 ความ ความดีครับ น้องกินคนที่อายุเยอะกว่าดีครับ ประสบการณ์เยอะครับน้องอ้ายคุณสุรชัย <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ Thank you so much for coming. Thank you. Bye bye.